สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะจ๊ะกล้องขยับนิดนึงชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะประจำปักหลัง ของเดือน ตุลาคมสองห้าหกสาม เริ่มดึกเริ่มช้า นะคะอ่ะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไร พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ อ่ะ โอเคพลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Ten of Cups สิบถ้วย คุณน่าจะไปโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ครัวครอบครัวซะส่วนใหญ่ ลูก เพื่อน คนที่ทำให้คุณมีความสุข คุณไปโฟกัสแต่เรื่องของความที่เป็นความสุขเท่านั้น ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องต่างๆ คุณโฟกัสแต่เรื่องของการที่ทำให้คุณมีความสุข ตอนนี้คุณโฟกัสแต่ในเรื่องนี้เท่านั้น ทีนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ สามดาบ เจ็บนะ ให้ใจเขาไป เจ็บค่ะ นะคะ เจ็บมากให้ใจเขาไป คุณให้ทั้งหมดหัวใจของที่มีที่คุณมีไปแล้ว เจ็บ เจ็บ แต่เริ่มคิดได้แล้วใช่ไหมอ่าดูว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรกันมาอีก รักสามเศร้านะคะ มีโอกาสที่เป็นรักสามเศร้าสิบไม้เท้า แต่สิบไม้เท้าอันเนี้ยแป้งรู้สึกว่าคุณกำลังขนข้าวขนของเพื่อจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ พอกันที อยากกลับมารักตัวเองแล้ว นะคะ Page of Wands ทิ้งไม้แล้ว นะคะ อยากไปผจญภัยใหม่กับชีวิตที่มันเกิดขึ้น พอแล้วกับเรื่องนี้นะคะ คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างอะขอดูหน่อยสิ บางคนก็บอกคุณที่อายุน้อยกว่า The The Star เหมือนเยียวยาตัวเองอย่างเดียว บางท่านคุณชาวราศีกุมลัคนากุมนะ คุณอยู่ในภาวะที่เยียวยาตัวเองอะนะคะ The Death นะ บางท่านคือชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก แต่คุณพบแสงสว่างนะ คุณพบทางออกของมันอยู่นะคะ เหมือนเรื่องนี้คุณเตรียมการมานานแล้ว คุณจบแล้วกับเรื่องรักสามเศร้า คุณพอแล้ว ไม่เอาแล้ว ก่อนหน้านี้อยากลองรักใครแต่ก็ไม่สมหวังสักที พอจบ คุณน่าจะหยุดพักสักพักเลย คนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาดึงไปไปมามาดึงคุณเอาไว้นานแล้ว ไม่ไม่ปล่อยสักที รอบนี้คุณไม่เอาแล้วค่ะ คุณปล่อยแล้วนะคะ The Strength บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ แต่มีภาวะแนวโน้มที่ว่ามันเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่พักกันเอาไว้ก่อน เขากำลังจะดึงคุณกลับมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะดึงคุณกลับมา หรือดึงกลับมาแล้วก็ได้ เพราะไพ่นี้มันขึ้นมาในสถานการณ์ที่ว่าคุณ เจออะไรมาบ้าง คนเก่าแฟนเก่ามีโอกาสที่จะกลับเข้ามานะคะ The Strength ปักนี้คนเก่ามีโอกาสที่จะกลับเข้ามานะคะ หรือในภาวะบางคนบางท่านตัวคุณเองนี่แหละที่อยากจะกลับเข้าไปหาเขา นะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Five of Wands เขาเลือกไม่ได้คนคนนี้เลือกไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้สักที เขามองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างที่ยังเข้ากับเขาได้อยู่ เป็นพลังบวกให้กับเขา เป็นสิ่งดีๆให้กับเขา เป็นความสุขให้กับเขาไพ่ไฮแฟนบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเป็นคนดีไหม เขารู้ไหม เขารู้นะ คุณเป็นความสุข คุณเป็นอะไรที่แบบเข้ากันได้ เขารู้ค่ะ Six of Pentacles เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้ ถ้าตอนนี้คุณหยุดพักความสัมพันธ์กัน เขายังอยากมีคุณอยู่ และอยากเก็บคุณไว้เป็นกัลยาณมิตร เก็บเอาไว้ในความรู้สึก เก็บไว้ในความทรงจำ ยังอยากเก็บเอาไว้ เออ นะคะ อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้ะ The Chariot นะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ แล้วก็ Ten of Pentacles ค่ะ The Devil โอ้บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อีกใบหนึ่งแล้วกันจ้ะ The Sun จบสวย นี่ช่วยลุ้นนะเนี่ยเห็นไหมเออ หลักไม่หลักล่ะ เห็นไหมล่ะ อ่ะ The Chariot ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่บอกว่า คุณจะไปละ คุณจะหนีละ เขาจะกลับเข้ามานะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณจะให้โอกาสแฮะ คุณจะให้โอกาส ภาวะบางคนบางท่านนะคะ คือเหมือนเขากลับมาครอบ เขามีโอกาสที่จะกลับมาครอบงำคุณได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยเรื่องของเงินหรือวัตถุก็ได้ หรือด้วยเรื่องของจิตใจก็ได้นะคะ เป็นได้ทุกอย่างนะคะ แต่ระวังเมษบางคนคุณไป support อะไรเขาหรือเปล่า แล้วเหมือนคุณยังสัญญาอะไรให้กับเขาให้หมด แล้วคุณจะต้องไปชดใช้สัญญานั้นให้มันจบนะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้คือมันต้องดูสถานการณ์นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญอะแล้วก็สิบเหรียญอีก เนี่ยหนึ่งเหรียญมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องให้ความช่วยเหลือเขานะคะ วิ่งมาขอความช่วยเหลือคุณ คุณต้องกลับไปช่วยเหลือเขาอีกแล้วนะคะ หาเรื่องหาราวมาให้คุณแบบถาถามไถ่คุณให้แบบมีเรื่องคุยเป็นบทสนทนา แต่ไพ่เดอะซันบอกว่าคุณจะรับมือกับมันได้ คุณจะได้รับพลังงานบวก คุณไม่ท้อหรือไม่ทรมานหรอก เพราะดูแล้วปักนี้คุณเขาเขามาตามง้อคุณนะ อ่า มามอบความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ อืม อือฮึอ่ะ มีการได้มาหากันด้วยนะเนี่ย นะ เออ มีการได้มาหากันด้วย ได้มาคุยกันด้วย มาปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูการงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ The Moon โห มันเหนื่อยมาก มันเบื่อมาก มันเซ็งมาก ตกงานหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เริ่มงานใหม่ก็ถูกหลอกว่าเงินจะเท่านี้ก็ไม่ได้เท่านี้ใช่ไหม ไม่ได้ success เลย สามไม้เท้าค่ะ ภาวะของการเป็นหุ้นส่วนให้ระวัง เช็คให้ดี บัญชงบัญชี ทุกอย่างต้องโปร่งใส มีโอกาสจะโดนหลอกได้นะคะ แต่งานทั่วไปยังมีความที่มั่นคงอยู่ แต่ภาวะจิตใจคุณไม่ มันไม่ดี มันเลยทำให้งานเสียไปด้วยให้ระวัง การเงินค่ะ เมษ Temperance ไม่ไม่ไม่ยังมีเงินอยู่ ยังมีเงินอยู่ คุณยัง balance ได้ ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะ เห็นไหมล่ะ Two of Pentacles ยังมีเงินอยู่ ยังพอหมุนเงินได้อยู่ แต่เงินเก็บไม่มีนะจ๊ะ อืม แอบใช้เงินตามอารมณ์นิดหน่อย ใช่ไหมเออ นะคะ อ่ะ คนมีคู่ค่ะคำแนะนำหน่อย Quiz time เอ่อ คนโสดสิ เอาใหม่ หมอนี้เริ่มดึกเริ่มเยอะ เริ่มง่วง <laughs> ล้อเล่น คนโสดค่ะ ขอคำแนะนำคนโสดหน่อย จริงๆจะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณด้วยนะ มีนะ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่สเปคนะคะ The coach be the one this coach be the one อืม คนใหม่เข้ามา เข้ามาคุยมาดามใจนะคะไพ่บอกเลือกไปก่อน เลือกไปก่อน ถ้ายังไม่ใช่เลือกไปก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณจะเสี่ยงกับการผจญภัยครั้งใหม่กล้าจะเสี่ยงไหม แล้วดีไหม มันก็ negative อยู่ ให้หกสิบสี่สิบในความความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเสี่ยงกับมันได้ ให้เปอร์เซ็นต์ประมาณหกสิบสี่สิบนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่สถานะไม่ชัดเจนกัน สถานะไม่ชัดเจนค่ะ อืม fertility soulmate oh my god สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ทั้ง soulmate ทั้ง chemical คุณยังมีเอ่อเคมีสไตล์คุณยังมีเคมีที่เข้ากันอยู่ คุณยังมีภาวะของคู่สัมพันธ์ที่ที่ร่วมกันอยู่นะคะไพ่ soulmate แป้งยังไม่อยากตีว่าเนื้อคู่ อย่างไพ่ชุดนี้ไพ่ที่ดีนะ จริงๆไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่ดี แต่ว่าในการทำนายเนี่ยเราต้องดูด้วยประกอบทั้งหมดเนี่ย สถานะมันยังไม่อะไรชัดเจนต้องดูด้วยนะคะ ในการทำนายต้องระวัง อือฮึไพ่บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่คุณหยุดคิดเรื่องทุกข์ได้แล้ว และเริ่มต้นใหม่ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาจะกลับมาตามคุณและรอบนี้ กลับมาตามกลับมาง้อกลับมาทำให้คุณรู้สึกดีๆแล้วรอบนี้นะคะ คุณยังมีเคมีเข้ากันอยู่อะเป็นสถานการณ์ในช่วงที่คุณจะ happy นะ คุณจะรู้สึกดีนะอ่ะคนมีคู่ค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษ Inner Wisdom นะจ๊ะ อืม สัญชาตญาณอะไรกันจ๊ะ มันมีหลายเรื่องตอนนี้เรื่องทัศนคติอะไรต่างๆที่มันไม่เข้ากัน คนมีคู่นะคะไพ่ว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังหันหลังให้กัน เดี๋ยวความสัมพันธ์นี้จะกลับมารักกันเหมือนเดิม จะกลับมาหากันเหมือนเดิม แต่ไม่ถึงขนาดรักกันพิศวาสอะไรมาก มันเป็นแค่เลเวลที่แบบเริ่มต้น มาเริ่มต้นกันใหม่ มาเริ่มพูดคุยกันใหม่นะคะคำแนะนำในเรื่องนี้คือคุณลองใช้วิจารณญาณและสัญชาตญาณของตัวเองดีๆสิ ชั่งน้ำหนักความดีความชั่วของเขามากน้อยแค่ไหน เอาตามจริงด้วยนะนะคะ ใช้เหตุและผลเป็นหลักในการครองเรือน ใช้เหตุและผลในการครองเรือนเป็นหลักนะคะ ในการที่คุณจะต้องตัดสินใจกับสิ่งที่เขาจะก้าวก้าวกลับเข้ามาพูดคุยอะไรกับคุณนะคะ อืม คุยกันด้วยเหตุผล ถ้าเขายังดีอยู่ยังพอที่จะไปได้ คุณก็ต้องอให้โอกาส แต่ถ้าเกิดมันแย่จนนะนี่แค่พนันค่ะ ติดเหล้าติดผู้หญิงค่ะ ซ้อม อย่างนี้คุณต้องรู้ผลลัพธ์แล้วถูกไหม เออนะคะ ทุกอย่างที่การตัดสินใจของคุณนี่เป็นคำพยากรณ์ทั่วไป ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตาม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ ไลน์ แอด ลิงก์ ไลน์ แอดได้เลย แล้วก็ถ้าแอดไลน์มันไม่เจอนะคะ โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษโชคดีนะ สวัสดีค่ะ